สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังพี่น้อง เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นประเด็นเดือดมากเลยนะครับ เพราะว่ามีนักร้องสาวค่ายเพลงดังท่านหนึ่งนะครับ ได้มีการยื่นฟ้องเลดี้พรทิพย์แล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องนะครับ นักร้องสาวค่ายเพลงดัง ยื่นฟ้องเลดี้พรทิพย์แล้ว แต่เลดี้พรทิพย์ฟาดกลับทันทีแบบนี้ ป๊าดพี่น้องแม่นผู้ใดน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจอีกี้นะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับว่ามีการยื่นฟ้องนะครับ ทางเลดี้พรทิพย์แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ หญิงลี ศรีจุมพล นักร้องสาวค่ายเพลงดัง ก็คือหญิงลี ศรีจุมพลนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เดินทางมาพร้อมทนายความเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเลดี้พรทิพย์สวีเดนนะครับ และพวกที่สน.สายไหม ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและพรบ.คอมพิวเตอร์นะครับ หลังไปให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง แล้วถูกไลฟ์สดนะครับ ด่าทออย่างรุนแรง ลั่นผู้จัดและแฟนๆ รวมถึงผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่สบายใจที่จะปล่อยผ่าน เพราะเกิดความเสียหายกับหญิงลี ทั้งจิตใจและชื่อเสียงการงานนะครับ รวมถึงความน่าเชื่อถือทางธุรกิจงานเพลง และวงดนตรีคอนเสิร์ตต่างๆ จึงต้องขอออกมาปกป้องสิทธิ์และศักดิ์ศรีของตัวเอง งื้อว่าซั่นครับพี่น้อง กะชัดเจนนะครับผมพี่น้อง ก็คือว่าทางหญิงลีนะครับ เพิ่นได้ออกมายื่นฟ้องนะครับ ทางเลดี้พรทิพย์ แล้วก็กับอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องที่มีการแชร์นะครับ ก็คือสืบเนื่องจากประเด็นดราม่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่เพิ่นมีปัญหาหรือว่ารายละเอียดตรงนี้ขออนุญาตบ่ลงเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าเอาตรงๆนะครับ ทางเลดี้พรทิพย์แม่นบ่ครับ เพิ่นก็ได้มีการออกมาพูดนั่นแหละครับพี่น้อง ถึงประเด็นก่อนหน้านี้แม่นบ่ครับ ที่หญิงลีนะครับ ได้มีการไปให้กำลังใจ แต่ว่าจริงๆนะครับ ในการให้กำลังใจมันก็สิมีคำบางคำหรือว่า คำใดที่ FC หลายๆ คนนะครับบ่พอใจประมาณเนี่ยครับ ทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็เลยได้ฟาดกลับไปก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ทางหญิงลีนะครับ ได้มีการยื่นฟ้องนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ทางเลดี้พรทิพย์เองนะครับ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์ของทางเพจอีกี้เลยพี่น้องนะครับ เลดี้พรทิพย์เพิ่นโพสต์แบบนี้ ขออภัยครับ เพิ่นคอมเมนต์แบบนี้ครับ เพิ่นคอมเมนต์ว่า ฟ้องมาค่ะนะครับ ฟ้องให้ชนะด้วยนะครับ ลาวบอกนะครับพี่น้อง ไม่งั้นกูเล่นมึงกลับหนักมากอีหลีนะครับ อันนี้ขออภัยเด้อครับพี่น้อง ผมก็อ่านไปตามคอมเมนต์นะครับ บัดที่นี่ลาวก็บอกนะครับพี่น้อง ฟ้องมาเลย ฟ้องมานะครับ ฟ้องให้ชนะนะ ถ้าบ่ชนะนี่โดนกลับแน่ ประมาณนี้พี่น้อง ทางอีกี้ฟ้าวเข้าไปคอมเมนต์ตอบเลยพี่น้อง บอกว่าใจเย็นๆนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ ทางนักร้องสาวค่ายเพลงดังนะครับ ได้มีการยื่นฟ้องเลดี้พรทิพย์แล้วนะครับ นั่นก็คือหญิงลี ศรีชุมพลนะครับ เลดี้พรทิพย์ก็เลยฟาดกลับนะครับ บอกว่าฟ้องมาเลยนะครับ ฟ้องให้ชนะนะครับ ถ้าไม่ชนะโดนกลับแน่ ประมาณนี้พี่น้อง ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ